ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าสบายดีรอบเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อขุดกบยามเที่ยงจ้า
ได้กบแล้วจ้า
ได้กบแล้วจ้า
ได้กบใหญ่แล้วจ้า
ใช่นะ
ทำควายน้อย
ได้แล้วบ่ นี่จ้าโอ้ย หาขาเฮ้ยหาขาหาขาได้ตัวใหญ่แฮง
ป้าไม่เตียว ขึ้นมาค่ะ
เอา
เอาก็เธอได้จับแล้วหาขาโลด
อย่าพาหมูกินอันนี้อยู่
โอ้ยเหลืองเอิ่มเติมอยู่
ให้ไม่เซียวหันหน้ามาดู
หมูกินอันนี้อยู่หมูบ่อยากจับ
อืม
อ่าหมาน่ะไม่
โอ้ย
เอาจับมาเด้อเฮ้ย
ไม่เซียวข่อยหมาน่ะพี่น้อง โตแหลกแหกมาน
โอ้ยโอ้ยเหี่ยวใส่
นั่นนั่น หมูก็บ่อยากจับพุ่นเนาะหมูยังกินอันเมตาอันตะเวนอยู่
มาลุ้นกันต่อ
มันจะเต้นนี้เด้อ
ตัวแรกแหกมาน
ตัวแรกแหกมาจากพี่น้องจ๋า
การ เนาะ เป็นเที่ยวเป็นเที่ยวเนี่ย
นะ
อัน
การนะ
งูละตื้นๆได้แต่ว่า
นี่อย่างไรนะ
เดี๋ยวแล้วจะบอกใกล้
โอ้ยเขียนค่ะอัก
โอ้ย อุทัยเทวี
อุทัยเทวี
อืม มากับทีมงานจ้ะพี่น้องจ้าพุ่นละจ้าแดดๆนี่ก็มาจ้ามาหาคุด
บอแม่ของดัก
เฮ็ดจะได้สนะ
กินเนาะเจ๊พี
อ้าว ได้แล้ว ได้แล้วค่ะเนี่ย เขียดโม เขียดโมโลงจ้ะพี่น้องจะได้ตัวหนึ่งแล้ว
ก็ก็ได้ตัวหนึ่ง
นี่จ้าเขียดจ้ะพี่น้องจ้า อืม เออเออเออ เออพี่น้องเออ กันอืม แต่มันไปจ้าพอได้ใส่ของเอาใส่คู่เอาเลย ทีมงานหากบจ้าพี่น้องจ้าผู้ วันนี้เรามากันหกคนเนาะส่วนเด็กๆก็คือหายพักผ่อนสก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าย่าเนาะ
ยังไม่ได้มาเที่ยวจ้า
เก็บเฮ็ดบอก
เฮ็ดจ้านี่ขอนไม้อะไร
มาอะไรจะกินเลย
เฮ็ดพี่น้อง เห็ด
บดกระแดงเออ
โอ้ยเห็ดบดกระ
เห็ดบดกระแดง
เอาเลย
แดง
อันนี้เรียกของแซ่บ
อันนี้อาร์ตี้ทางนี้เฮ้ย
อุ้ยทั้งนี้ใหญ่เด้อพี่น้อง
นี่เอาให้หมดเลยนี่
นี่เฮ้ยเอาให้หมด
เด้อนี่
เอาให้หมดเลย
เลยนี่นี่เฮ้ยนี่เฮ้ยเอ
โอ้โหโห
คอนไม่ห้ามสุดอะ
้ย
ไม้คามบ่
จักห้ามเลยตัว
อืม
โห เก็บมาเฮ้ย
เฮ็ดตุ๋ยจับมันดี
เนี่ย
เอามือซุปกิน
กว่า
อืม
เอามือสูบกิน
อือพี่น้องเอ
ขายกับแพงเด้อถุงห้นึ่งกับ
ย
อืม
เก้าพันผู้ใด
เห็ดบดกระแดงแห้งเนาะ
อืม
ค้อนนี่เอาไปหดไว้อยู่น้องคุณ
เนาะเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ทีมแดกลูกน้องน่ะก็ขึ้นมาอีก
เอาไว้ในปลาพื้นนะชุ่มๆนะแค่น้ำนะ
เห็นหยังก็มีแต่ธุรกิจเสียวอดก่อน
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเรา
อืมนี่พี่น้อง
แข็งอะไรได้
แขนก็เด้งอยู่
ซับไปเนี่ย มันบ่ได้
<laughs>
เจ้าผู้อยากกินเห็ดบดกระแดงได้กินแล้ว
อืม
นี่ซับ
จับมันเลยเนี่ย
เฮ็ดโบสพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้
จะได้จังหวะได้
ไม่ได้อยู่อ่ะ
รถง่ายจะได้บนกระแดง
อืม โอ้
กระแดงกับกระแดงพูดกระแดง
กระแดงโพดจนพ่อจีน
กระแดงจนว่า
ซ้ำป้นขนาดนั้นก็ได้
กระแดงจนมันกล้า
อืม
ทางขอบขอบบ่ เบิ้ลระเบิดทางไหน
มันนะเฮ้ย
ทางตัวเด้อเฮ้ย
มันแล้ว
เนาะ
อืม
เฮ็ดแล้วก็ได้เนาะ
ไปได้ซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเอามาเบิ่งเบิ่งก่อนเนี่ย กบก็ได้ตัวหนึ่งเขียดก็ได้อยู่สามตัวพี่น้องเอ้ย
ว้ายข้าแก้วอยู่รูอยู่ในหูต้มมือ
เอา
แล้ว
อีคำแก้วอีกแล้วโอ้ คนว่าตาดีเนาะ แง่แง่ โห
แต่มีเนาะ
อืม
ที่ไหนชุ่มแล้วก็เย็น
กวนตำหัวตำห้องเนี่ยพี่น้องเอ้ย จากสิได้จากยังแล้วก็ได้โตหนึ่ง หาเลาะไป
กระปูนงามเว้ย
บอก
ค่ายบ่ บ่ได้ค่ายงาม
ไปไหนแขกรถแล้วเราอยากจี
เอาบ่
เอา จี อืม เอาเฮ้ย
โอ้กระทิมให้มู่มู่ให้กัน
ดีงามกระปูเขาน่ะ
ทำไมกระปูเขางามอ่ะ
อืม
นี่มันเกี่ยงยังบ่มี
เกี้ยง
อย่าหนีบฉันนะ
ขึ้นไปกลางหน้าดีกว่า
เนาะ
อีกแล้ว
ไป
ห้องเหรอคุณเธอ
ห้องนี้มันหลาย
บ่อน้ำบนในกบเลยพี่น้องเอ้ย ลงกันเด้อปุ่นสั้นขนาด <laughs> กบตัวใหญ่ไหม
งาม
ไม่ซื้อ
มันไม่ขึ้นมาน่ะ
ตัวใหญ่บ่
น่ะ
เออตัวบางใหญ่หนึ่ง ขึ้นมาเฮ้ย อืม แน่ลงอีกแล้ว เอาเกาะเกาะ เออเนาะ อืมเอามันขึ้นมา ขึ้นมานะแม่ อือ เฮ้ย เพิ่นหากะมานพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หากะมานหนึ่งตัวจ้า มาแต่มา <laughs> แดดหัวใหม่หัวจีพากันมาหาคุด
เอามันพองลมใส่
อันใดอันนี้นะ อืมปงไว้ นี่จ้า ตัวบักใหญ่หนึ่งเอานอนตากแดดอยู่นี่เลยเด้อ
ตัวเดียวนี่บ่
อืม
ตัวเดียวนึง
แดดหัวใหม่หัวจีพากันมาหาขุดกบพี่น้องเอ้ย โอ้มาเข้าเอ้ยซีทางปุ่นจ้า
แอบ
อืม
แล้วก็หมานอยู่นะตัวหนึ่ง
ตัวเดียวก็แต่มา
ที่แรกว่าจะบ่ได้มัน
ก็ได้เซย
จะได้ตื้นไม่ดี
หาก็ได้พุละโต
กระปูอาร์ตได้นี่
น่าใช่
หูอาร์ต
อันนี้ทันใด
อืม
เออ ไปพี่น้องย่างต่อไปจ้า จนกว่าเฮาสิเมื่อยล้าจั่งสิหนี
ได้ไปหาเขาแล้วแหละหาไม่ได้กับเมอร์เลย
อืม กบบ่
จัก มันคือโคตรแย่หรอ แย่ไม่ได้เลยจะพูดลงบ้าง
อืม ดินก็แข็งแข็ง
ที่พึ่งพึ่งอยู่ หูนะแต่ละหูนะกันขุดเท่านั้นได้กบกันนะ
โห
มันโคตร
อืมบดกันก็ไข่ละบ่เฮ้ย แดดจนหัวไหม้หัวจี้ ยังลงอีกอยู่
หูนะหูนะแย่แล้วมีเท่ามันเหมือนแต่มันโคตร
โอ้
มันกบไปจะเป็นน้ำจ้ะนะ
อืม
หรือคือน้ำบ่
น้ำ อ่ะ
มีในเบ็ดเกาะเนาะ เกาะเกาะบ่ กบ
กบ อืม
นั่นเป็นน้ำนะแต่ว่ามันที่เอ
อ่ะลุ้นพี่น้องลุ้นจ้า ฮู้นี่มันสิได้กบบ่หรือว่าสิได้อีหยังหรือว่าบ่มีอีหยัง โอ้ย กินไปกินดินเหนียวซ้ำเนาะ
ขุดตั้งเทิงมันขุดบ่ได้มันที่หินแห่
อืม
มันจะขุดลงไปวิทย์มันน่ะจะตกลงไปวิทย์
อืม อืม มันสิอืมน้ำสางอะไรนี่นะ ขุดดักดักลง ทั้งเทิงผักขี้หินแห่ทั้งรวมผักขี้ดินดาก พอดียากพี่น้องเอ้ย อืม
ขุดแย่บ่นะขุดนะ
อืมใหญ่ตัวซ้ำเจ้าขุดนั่นแหล้ว ก็ได้กบปุระโตพี่น้องเอ้ย สมาแดดเสียเกินตอนนี้ก็คือบดจ้ะ จากสิเพิ่นได้จากโตทั้งนั้น ลุ้นจ้า มันจะได้หรือไม่หรือยังไง อืม สิรูปดามเสียมเลยยังบ่ถึงอยู่ ฮะ
น้ำยังจ้ะ
น้ำ อืม ฮะ มันบ่มีคันก่อ
จะเกาะบ่
แตกแตน อืม
กบข่อยว่าเนาะ
อืมกบ
มันบ่เห็นโตมัน จริงๆเลย น้ำมันไปใช่ปะ
นี่ถึง
ขอน้ำน้ำมากองดู
ๆอืม ก็เบิ่งหูเก่าพี่น้อง มันสิมีหยังบ่หรือว่าบ่มีหยังเลย
มันเป็นแต่ที่กันบ่มีกบอยู่นะมันบ่เป็นน้ำดอกว่ะ
อืม
คือบ่เห็นจ้ะ
กบอีหลีบ่
จักมันบ่เห็นเห็นจ้ะ มันฮู้โคตรบ่
มันมีอยู่เลยละตัวเอ้ย
อืม
ของค่อยยังอันมันหูโคตร มันค่อยได้นะ โอ้มันมี
น้ำจวงจวงอยู่ เพราะว่ามันมีแต่น้ำซื่อๆบ่
อืมคันบ่มีน้ำนะบ่มีกบมันบ่มีน้ำเนาะน้ำเนาะ
บ่บ่ อืมมันต้องมี มันลีก
มันฮู้โคตรก็ยังว่าแต่ละฮู้นะคันขุดเทิงนะได้กบ
เอาเอาคูดคูดนี่
ขุดก็มีแต่ขี้หินแห่ทั้งเทิงนี่กะ
มันขุดบ่ได้เทิงๆผัดขี้หินแห่ มีแต่ขุดเจาะลงไปเลยเลย
มันกบอยู่แล้วนะ
คือบ่ติดมันเนาะ
อืม
แต่กระปูนี่มันยังบ่ติดมันแต่มันฮู้นะ
อืม งูโคตรคือว่านั่นแหละ
โคตรไปทางใด มันดักเขาขุดกายมันบ่มันดักมาพี่บ่
เบิด
ขุดโลด
สิสุดดามเสียมแล้วนำ
มันมีกบอยู่แล้ว
มันจะสุดด้ามเสียมแล้วมันไม่มีอะไรเลย
มันจะมากองดูน้ำ
อืมขอไม่เคยตีจากถือ เพราะมีแต่ขุดเอาโลด
บ่มีบ่มี
มีกบนะ
กบน้ำมีเนาะข่อยว่าน้ำมันโคตรเนาะก็บ่ถึกมันเนาะ มันบ่มีกบนะมันบ่เป็นน้ำมันจะมันเป็นน้ำจ่อยลอยจ่อยลอย
ยอม
เมื่อนะเมื่อเด้ บ่เมื่อเหรอ
ไปเมื่อน้ำยอมจ้ามันบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าโบกมือลาเท่านั้นแหละมันบ่ได้เหมือจ้ะมาแล้วก็นอนอักลากพี่น้องเอ้ยบ่ได้กบจ้าเขาเอ้ยซี่ได้ได้อยู่แปดเก้าโตจ้า
เออ
ทางนี้นะได้พุละโตอืมเมื่อยพี่น้องเมื่อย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 ขุดกบยามนี่นะเมื่อยเมื่อยโบกมือลาเลยเด้อบัดนี้เด้อเด้อกบเอ้ย
มานนั่งดมกินมาน
อืม <laughs>
เปิดเข้าไปน้ำไปเห็นสีมาน
อืมอืม
อ่ะสบายดี
เห็นว่าเราจะเขาพวกคู่ไปได้ก็ยัดเข้าให้
สวัสดีเจ้า อืม
รอหาคู่จะตับกระแดกตะกร้าแล้วมันสิได้ที่แตกเนี้ย
อืมบ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยพออยากโบ
ได้บงยาไปจนถึงฮอดบ้านน้องขี้เห็น
อืม พออยากโบกมือลาแล้วบัดนี้นั่นเนาะหาเยื้องเอาเขียดพูมันจะบ่ได้ยากขุดมันฮ้อนแดดอืม
เลี้ยงน่ะง่ายกว่า
เออไปพี่น้องติดตามคลิปหน้าจากทีมงานจ้าสวัสดีจ้า